คิดว่าคิดว่าเป็นเสียงเข็มจีราค่ะ <laughs> ไปเลยนะว้าย
เอ อเขมจิราก็ยืนอยู่นู่นค่ะ พร้อมไหมคะ
ไปแล้วนะ
ครับ
พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ครับผม มีก่อนไหม
ยังไงเอ่ย
เก่งก่อนเลย
ได้ครับ ก็สวัสดีครับ พวกเรา KengNamping ครับ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Nongshim นะครับ ก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งมาใหม่เป็นรสชาติใหม่เนาะชื่อว่า
ครับ
Toomba นะครับ ก็บอกเลยว่ารสชาติเป็นรสชาติที่แบบอร่อยอ่ะ มันมีความแบบ creamy creamy แล้วก็เส้นเหนียวหนึบมากเลย
ใช่คือจริงๆ สูตร Toomba เนี่ยเป็นรสใหม่ที่ฮิตอยู่แล้วในญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไทยอย่างเต็มตัวแล้ว
ครับ
ซึ่ง Nongshim ก็ให้เกียรติพวกเราสองคนเนาะ KengNamping
ครับ
ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับอืมบะหมี่กึ่งมานานได้ได้มาได้มาลองทานแบบรามยอนในวันนี้พร้อมกับทุกคนซึ่ง
อ่า ใช่ใช่
ดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่พี่ๆบินจากเกาหลีแล้วแบบมาร่วมอีเวนต์กับพวกเราเลยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ใช่
ซึ่งตอนที่เราได้ชิมรามยองอะค่ะมันมันมีความยังไงแบบจุยซี่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเก่งเป็นคนที่แบบชอบทานบะหมี่บะบะบะหมี่อะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วชอบทานรามยอนอยู่แล้วแล้วซึ่งเก่งอ่ะชอบแบบชอบแบบมันมีความ
บะหมี่
creamy creamy อ่ะมันมีความแบบ
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชีส
อาชีส
มันจะมีความ cheesy ครับแล้วก็มีความแบบละมุนละมุน
ใช่
ซึ่งจุดเด่นที่เขามีดีอยู่แล้วคือเรื่องของเส้นที่มันแตกต่างจากแบบ
ครับ
เจ้าอื่นในตลาดพอสมควรเพราะว่ามันเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญเลยคือเขาทำรสชาติได้แบบดีเยี่ยมมากๆคนอาจจะคุ้นซองสีดำใช่ไหมครับที่แบบว่าเป็นรสแบบเผ็ดๆแซ่บๆแต่ว่าตอนเนี้ย
ดีดี ครับ
Toomba เป็นอีกรสใหม่ที่พวกเรา KengNamping อยากแนะนำมาก
ใช่
คือมันไม่เผ็ดเกินไป แล้วก็ไม่ได้เลี่ยนเกินไปเป็นความแบบเป็นความชีสแบบแซ่บๆคิดว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่มันกลมกล่อม ใช่ใช่
มันตอนที่กินอ่ะเราได้เพิ่ม texture อะไรเข้าไปไหมแบบใส่ชีสเพิ่มหรือใส่ใส่บางอย่างเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือตอนที่เรากินอ่ะก็จะมีการ add ไปด้วยคืออย่างที่บอกว่าคนไทยอ่ะชอบ add เข้าไปไม่ว่าจะเป็นแบบไส้กรอกไม่ว่าจะเป็นชีสอะไรแบบเนี้ย
อืม เออ มันยิ่งใส่มันยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งอร่อยว่ารู้สึกว่าทานแล้วแบบมันมันมันนัวมันแบบมันมี texture อะไรแบบใช่
อืม เห็นบอกว่าต้องมี moment เรื่องของการรับประทานด้วยต้องรับประทานในบรรยากาศไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆ ไม่ว่าจะทานคนเดียวหรือว่าทานกับใครเนี่ยก็ก็ได้หมดเลยครับ แต่ว่าถ้าทานกับพี่กับคนพิเศษคนสำคัญก็น่าจะยิ่งอร่อยกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเวลาเราทานรามยอนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าทานคนเดียวมันก็อาจจะไม่แบบอร่อยเท่าแย่งกันทานอะไรเงี้ยก็อยาก
อืม อืม
อ่า
ให้แบบ ลองหา moment ดีๆแบบว่าเปิดซีรีส์ดูหรือเล่นเกมหรือดูหนังอยู่อะไรเงี้ยลองแบบลองต้มรามยอนของแบบ
ครับ
Nongshim ดูแล้วแบบโดยเฉพาะรส
ครับ
Toomba นะ
ครับ
บอกเลยว่าการดูของคุณจะแบบสนุกมากขึ้น
สนุก
ความรักอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ดีๆแบบทานปุ๊บอารมณ์ดีแต่ตอนแรกเขาเขาโกรธเขางอนคุณอยู่เขาอาจจะแบบยิ้มแป้นเลยอะไรเงี้ยแบบว่าอร่อยก็อยากให้ลองดู
เออ เออ
อย่างพวกเราเคยทำให้กินด้วยกันไหมคะ
จริงๆก็
น้ำปิงต้มเองครับ
อ่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ในการที่ต้มรามยอนทานเอง
อืม
แล้วก็เขาออกไปดินเนอร์ข้างนอก ซึ่งก็ตอนนี้คนทั่วประเทศไทยก็น่าจะรู้แล้วกับเหตุการณ์นี้
อืม
แต่ว่าพักหลังเราเริ่มเอ่อมีการเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกัน
ครับ
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยในหลายครั้ง รวมถึงทางเอ่อแฟนคลับของเราทั้งสองคนก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้สะสางประเด็นค้างคาใจนี้นะครับก็ก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจมารับประทาน
ครับ
Toomba ของนงชิมร่วมกันครับก็เป็นนิมิตหมายอัน่ดีก่อนที่ซีรีส์จะ
ใช
on ก็เหมือนแบบเคลียร์ใจ
เป็นการ
อ่ะฝาก
ครับเป็นการสานสัมพันธ์ใช
อ่ะฝาก อืม่ อ่ะฝากแฟนๆบอกว่าซีรีส์ใกล้จะ on แล้วใช่ไหมจะได้แบบ กินไป เชิญมากินเชิญมากินด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆบอกเลยว่า นงชิมเนี่ยเหมาะกับเขมจิรามากๆเพราะมันมีรสชาติที่แบบนัวๆชีสเหมาะกับ Toomba มากเลยแล้วก็มีความเหนียวหนึบมีความแบบกลมกล่อมอ่ะอยากอยากให้ทุกคนได้เราไปทานกันแล้วก็ดูกับเขมจิราบอกเลยว่า ยิ่งยิ่งน่ากลัวยิ่งอร่อย
อืม
ครับผม
แปลว่าวันที่เขมจิรา on จะต้องมีเรามายองกินไปด้วยจะยิ่งฟินเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
คือแน่นอนอยู่แล้วใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวแบบกลัวเกินอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องหลอกล่อความสนใจของตัวเองแบบให้ให้สมองมันงงว่าอุ๊ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวนัวเดี๋ยวนัวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผีมาผีมาเดี๋ยวพ่อ
เออ เออ
อืม
ครูมาเดี๋ยวหล่อ
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวฮอป
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอ้าวเขินอ้าวอิ่มหิวอร่อยเผ็ดคือให้มันงงไปเลยแล้วมันจะเป็นอะไรแบบใหม่ที่เขาเรียกว่าเต็มอรรถรสมากขึ้นนะ
เออ ครับ
รับชมแบบสี่มิติได้กินอาหารน้องเข็มทำเมนูอะไรคือเราได้กลิ่นหมด
สี่มิติ เอ
ที่แน่ๆได้กลิ่นนงชิมปุ๊บพร้อมจะดูต่อ
อ ครับ
มีแรงกำลังใจสู้ต่อใน อี พี ถัดไป
อ่า
ใช่
จะ on air อี พี แรกแล้วยังไงคะตอนนี้แบบ feedback ดีมากหลายคนรอดูมาก
โอ้โหเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับเราเราเตรียมเตรียมงานเตรียม พูดได้ไหมว่าเตรียมโชว์
พูดได้
อ่าก็ก็มีโชว์ต้อนรับพี่ๆอยู่เหมือนกันครับก็ทำกันบ้านแล้วก็ที่สำคัญคืออยากเห็นผลงานของเราแล้วเพราะว่าอย่าง trailer คือมันปล่อยไปแค่แบบเดียวแต่พอมันมาเป็น อี พี หนึ่งเต็มของเราอยากรู้ว่าทุกอย่างมันจะมันจะออกมาเป็นยังไงพอทุกฉากทุกอย่างที่เราทำไปเรียงออกมามันจะ smooth ไหมหรือว่าอะไร อยากอยากดูพร้อมทุกคนแล้วครับ
แปลว่า อี พี แรกเราก็ยังไม่ได้ดูเราดูพร้อมกันทุกคน
ยังไม่ได้ดูครับ ใช่
ตื่นเต้นไหมคะความรู้สึกเพราะว่าเหมือนเราผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะถ่ายทำค่อนข้างนานเลย
ตื่นเต้นมากครับ ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนนิยายแฟนของ KengNamping เลย เพราะว่า พวกเราอยู่ตั้งแต่ process แรกตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะได้รับบทบาทนี้ จนมาถึงวันนี้ที่มันผ่านหลาย process เนาะมันผ่านการแบบให้คนทั่วไปได้เห็น แล้วก็ ได้เจอทั้ง feedback ทั้งอะไรที่ต้องปรับจูนที่ต้องเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยจนวันนี้มันเหมือนแบบผลงานนั้นมันจะผลิดออกผลอะ
อืม
คือพ่อแม่ของทั้งพี่เก่งทั้งน้ำปิงที่แบบจะได้มาดูในวันแบบ pre screening ก็
ครับ
รู้สึกเหมือนวันแบบวันรับปริญญาลูกเหมือนวันลูกเรียนจบเหมือนวันปัจฉิมอะไรเงี้ย
เออใช
คือมันเป็นความรู้สึกนั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าเราเฝ้ารอเวลานี้ของ
่
KengNamping มานานมากๆแบบเราตอบคำถามเรื่องเขมจิรา
ครับ
on เมื่อไหร่ on เมื่อไหร่เนี่ยมาแทบจะทั้งปีวันนี้ก็
วันนี้พูดได้เต็มปากแล้ว
พูดได้เต็มปากแล้วว่าแบบเก้าสิงหาคมนี้เราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกเลย
ครับ
อย่างนี้แปลว่า
ดีใจมาก
เก้า สิงหาจะมีการรวมตัว Family ของเราเลย แล้วก็รวมตัวคนรักเราทั้งคู่มาดูกันด้วยกันพร้อมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆรวมตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วฮะแล้วเก้าสิงหาก็อาจจะมีการนัดมงนัดหมายกันหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เป็นแก๊งๆเขมจิราก็มาลุ้นด้วยกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นมากก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีพี่ๆบางคนที่แบบได้ดูแต่วันที่เก้าเราจะได้ดูพร้อมกันทั่วโลกเลย
อ๋อ อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้ดูด้วย
ใช่
พรุ่งนี้เป็นการดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นรอบ
า
ครับ
pre screening ที่ให้แฟนๆได้มาเจอพวกเราตัวจริงเนาะแล้วก็มีโชว์พิเศษแล้วก็มีเอ่อ
ครับ
benefit ต่างๆในงานนะครับซึ่งก็ไม่จะไม่ไม่ขออนุญาตไม่ให้ใครแบบถ่ายรูปอะไรก็ตามอยากจะให้แบบกลับไปรีวิวแล้วก็ spoil นิดๆหน่อยๆเรื่องของความรู้สึกแต่ว่านั่นแหละ
อ่า
อืม
ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้มีพี่ๆบางส่วนที่ได้ดูแล้วก็
ครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่า reaction จะเป็นไงพวกเราเองก็ยังไม่ได้ดูสักนิด
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วอย่างโชว์พรุ่งนี้ที่จะเตรียมมีโชว์ให้สำหรับน้องๆ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โชว์ใหม่เลย
ต้องรอดูฮะรอดูว่าจะโชว์ใหม่โชว์เก่าหรือโชว์อะไรก็เดี๋ยวรอดูแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนอาจจะอึ้ง
ไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยเห็นแน่นอน
อืม
ครับ
หลังจากที่ trailer ออกไปในส่วนของเก่งเนี่ยหลายๆคนไปเล่นท่าพ่นแป้งพ่อหมออะไรอย่างเงี้ยเป็นไวรัลเลยรู้สึกยังไงบ้างคะอืม
ครับ ครับ รู้รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่ากลัวแบบกลัวน้องๆเด็กๆบางคนไปเอาแป้งของคุณพ่อคุณแม่มาเล่นกลัวแบบกลัวโดนกลัวโดนดุหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็แต่จริงๆก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เราใส่เข้ามาเพราะว่าอย่างอย่างอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม
pilot อย่าง pilot ก็จะมีซีนตรงท้ายใช่ไหมครับที่เป็นซีนแบบขนมหวานพอเป็น
ค่ะ
trailer ก็มีซีนที่แบบเป็นเป่าแป้งอะไรมันทำให้รู้สึกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แบบน่าดูแล้วก็กลมกล่อมขึ้นครับ
อืมในส่วนของน้ำปิงล่ะคะเตรียมหลายๆคนเรียกเข็มจีราไปแล้ว
น้องเข็ม
ก็ ขอบคุณฮะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบกระจายข่าวให้พวกเราตลอดเลยเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าแฟนๆของพวกเราก็ช่วยแบบ support กันดีมากๆสำหรับการกระจายข่าวเรื่องเขมจิราหรือว่าตัวละครเขมจิราเองที่
อืม
ครับ
เรารู้สึกว่าโอ้ได้รับความรักจากหลายๆคนเยอะมากๆเลยที่สำคัญเลยคือ เอ่อดีใจที่จะได้เห็นน้องออกมาโลดแล่นแล้วเนาะเขมจิราเป็นอีกตัวละครที่แฟนนิยายรักแล้วก็หวงแหนน้องมากๆซึ่งทุกวันนี้น้ำปิงก็ยังรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเสมอที่ที่ได้ที่ได้สวมบทบาทนี้ได้ได้ portray บทบาทเขมจิราออกไปก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆแล้วว่า น้องในเวอร์ชันที่เป็นนิยายเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีความแตกต่างในเรื่องของมิติแตกต่างจากในในนิยายยังไงก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รอรับชมการแสดงของพวกเราทุกตัวละครเลยครับ
เห็นล่าสุดทั้งคู่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
ครับ
จากชายแดนด้วยยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ จริงๆก็ ก่อนอื่นเลยรู้สึก อยากแสดงความเสียใจกับกับเหตุการณ์นี้ครับกับผู้ที่สูญเสียรู้สึกว่า คือใน part ของเราอย่างน้อยการที่เราได้ช่วยเหลือหรือการที่เราได้ออกมา call out เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เอ่อทำให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้มันมันมีอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ปัญหานี้มันเงียบลงคือ เราช่วยอะไรได้ก็อยากอยากที่จะช่วยอย่างเก่งก็มี part ที่แบบ อ่าช่วยเหลือในเรื่องของของบริจาคเพราะว่าทางดูมันดิเขาเปิดเปิดรับแล้วก็รวบรวมของทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ support ทางพี่ๆทุกคนทางพี่ๆอ่าข้าราชการทุกคนรวมถึงผู้ที่แบบประสบภัยอะไรแบบนี้ใช่ก็ส่งกำลังใจครับ
อาจจะปิงราคา
ก็รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่าขอแสดงความเสียใจก่อนเลยครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในเด็กที่อยู่ในจังหวัดที่ติดชายแดนเนาะแม้ว่าจะไม่ใช่ในพื้นที่
ครับ
ที่เกิดสถานการณ์อย่างที่บอกแต่ว่าเราเข้าใจในในความความรู้สึกนั้นมากนะครับก็ อยากจะส่งกำลังใจเล็กน้อยๆจากจากพวกเราเก่งน้ำปิงเนาะที่พวกเราพยายามจะกระจายพื้นที่กระจายแสงไปให้หลายๆปัญหาที่เราพอจะพูดได้แล้วก็
ครับ ครับ
เรารู้แหละว่ามันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงปัญหาทั้งหมดได้แต่อย่างน้อยมันน่าจะช่วยให้หลายๆคนที่ ที่ได้ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาอาจจะมีวันที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยแค่นั้นเรารู้สึกดีมากๆแล้วครับแล้วก็ เราก็ยังคาดหวังเนาะว่าภาคส่วนใดๆที่สามารถมีอำนาจในการที่จะแบบช่วยเหลือภาคประชาชนได้เพราะว่าภาคประชาชนพวกเราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าก็รอดูว่าจะมีมาตรการเยียวยาใดๆต่อไปที่จะช่วยเหลือกับพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็ยังรอรอดูอยู่
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณคร่ับขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับ